เป็นคนที่ ไม่ค่อย fix เรื่องแฟนอยู่แล้วครับ แต่เป็นคนที่ชอบคนที่ เอาใจเก่งชอบคนที่ ไม่ใช่ที่อะไรเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้ อะไรเก่งแต่ไปนี่จะเป็นคนติดเพื่อนอยู่แล้วเป็นคนที่ไปไหนมาไหนกับเพื่อนครับก็ชอบคนที่เข้ากับเพื่อนเราได้อยู่เสมอครับ
นุก ก็จะคล้ายๆปาย คล้ายๆปายก็หนึ่งเลยคือต้อง แต่ของนุกเรื่องแรกเลยคือ ต้องเข้ากับพ่อกับแม่ได้ และก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนุกและครอบครัวนุกค่อนข้างที่จะเป็นครอบครัวที่ ลูกทุ่งพอสมควรนะ ลูกทุ่งพอสมควรเป็นครอบครัวที่อยู่ง่ายกินง่าย ทำอะไรก็ได้เหมือนชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด และก็นี่ขนาดเขาคือต้องเข้ากับเพื่อนนุกได้ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ง่ายๆไม่ติดหรูไม่ลูกคุณหนู คือเราพาไปไหนก็ไปได้เราพากินอะไรก็กินได้กินพริกก็กินได้กินเกลือก็กินได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่นอบน้อม พูดเพราะ แค่นี้จริงๆก็ไม่ได้
แล้ว สเปคเนี่ยคือ
ไม่ได้พูดตามเหมือนกัน
อย่างปายนี่ถือว่าเป็นสเปคไหมครับ
ก็ได้ครับ ก็ได้เพราะว่าเขาก็ รู้ว่าคนที่ชอบคนหุ่นดีอยู่แล้วไง นี่
อะไรเดี๋ยวผม
ก็ผมชอบตรงพุงคุณนี่แหละนี่เสน่ห์คุณนี่แหละ
แม่นครับแม่น
เอามาใส่กล่อง
แม่น
พอได้หอบนะ คนที่ไม่หวัดของ
คัดคองละคัดคอง โจ
เ
เดี๋ยวว่าพี่นี่จะไปแล้วนี่แล้วก็ไปไหนแล้ว
ทำไมมันเหมือนนางหมูจังเลยวะ มันแข็งแข็งไหมมึงนี่ไหม
กินโจ๊กเยอะกินโจ๊กเยอะ
มันแข็งไหม คุณลองจับท้องผมดู มันไม่เหมือนคุณนะ จับดู จับมึงนี่มึงนี่บอกมึงข้างๆไหมแต่ว่ามันนิ่มๆเด้จับมันของของมัน คือนางหมูเว้ย
ไม่เฉย
จับมึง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 นี่มึงนี่จับมึงนี่
นางมูนางมูแนวใด
เอ้ย แถว
แล้ว
แต่ก็ ถ้าเกิดจะพูดว่าปลายนี่ได้ไหมใช่ไหมมันก็อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ อนาคตเราก็ต้องรอดู
สำหรับสถานะของเราตอนนี้อยู่ในสถานะยังไงครับ
ก็ตอบดู
ก็สถานะคู่บุญของเรานะครับเนื่องจากคู่จิ้นก็เป็นคู่บุญ ค่ะ แล้วก็มีเป็นเพื่อน
คู่บุญกับเพื่อน
ใช่ครับ
จริงๆพวกเรามันเกินคู่จิ้นกันมาแล้ว
เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
คู่จิ้นแล้ว ใช่ครับมันเกินคู่จิ้นแล้วคู่จิ้นก็จะเป็นแค่คู่ทำงาน ด้วยกันเฉยๆแต่เรามันอยู่ด้วยกันทุกวันไงเป็นทั้งเพื่อนที่สนิทมากเป็นทั้งพี่ทั้งทุกอย่างก็เลยอ่ะเราเป็นคู่ของกันและกันแล้วก็เป็นเพื่อน
จะขอรักเธอนั้นเป็นที่หนึ่ง จะขอคิดถึงเธอเสมอใจ จะขอเป็นคนคอยเฝ้าห่วงใย วันนี้หรือวันไหนยังเหมือนเดิม จะขอรักเธอนั้นเป็นที่หนึ่ง จะขอคิดถึงเธอเสมอใจ จะขอเป็นคนคอยเฝ้าห่วงใย วันนี้หรือวันไหนยังเหมือนเดิม